จะอีกกี่ครั้งก็ยังเป็นเธอ เปิด 11 คู่รักคนดัง รีเทิร์นรักเก่าจนแต่งงาน ใครบอกว่าเลิกกันแล้วจะกลับมารักกันไม่ได้ สมกับคำโบราณว่าไว้ คู่กันแล้วคงไม่แคล้วกัน ไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหนก็กลับมารักกันจนถึงวันแต่งงาน จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 11 สุเทพศรีใสและป๊อปธนันตพร กับนักแสดงตลกชื่อดังที่รีเทิร์นรักเก่ากับภรรยาที่เคยแต่งงานด้วยกันแล้วครั้งหนึ่ง ผ่านคำครหาว่าได้นางฟ้ามาเป็นแฟน แม้ว่าจะเลิกรากันไป แต่ก็กลับมาปรับจูนจนกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง สร้างความปลาบปลื้มให้กับลูกสาวเรียกได้ว่าจะแต่งอีกกี่ครั้งก็ยังเป็นเธอ อันดับที่ 10 การวิภากรและเสกโลโซ หลังจากที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานาน แม้ว่าทั้งคู่จะเคยหย่ากันมาแล้วถึง 3 ครั้ง แต่ก็กลับมารีเทิร์นกันได้ทุกครั้ง และไม่เคยได้แต่งงานกันเลย จนเจ้าตัวได้กลับมาแต่งงานกันครั้งแรก แถมพี่เสกก็ยังให้คำมั่นสัญญากับภรรยาผู้เป็นที่รัก อันดับที่ 9 นุ่นศิรพันธ์และท็อปพิพัฒน์เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เจ้าตัวต่างยอมรับว่าเราไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย จนเลิกลากันไปในที่สุด แต่ก็สามารถทำลายกำแพงพิสูจน์ความรักและความไว้ใจของกันและกัน จนกลายมาเป็นอีกหนึ่งคู่ที่กลับมารีเทิร์นและแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้วล่ะจ้า อันดับที่ 8 หนุ่มจีรายุทธและเอมมี่มรกตกว่าจะกลายมาเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบกับเส้นทางความรักมานานถึง 10 ปี และไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดส่งผลให้ทั้งคู่ต้องเลิกลากันไป แต่บทสรุปแล้วทั้งคู่ก็กลายมาเป็นคู่รักที่กลับมารักกัน จนเข้าสู่งานวิวาห์และได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่นไปแล้วล่ะจ้า อันดับที่ 7 นิวชยพลและเมษากิติมาทำเอาเซอร์ไพรส์หลังจากที่ทั้งคู่เลิกลากันไปกลับมารีเทิร์นรักกันอีกครั้ง จนในที่สุดหนุ่มนิวได้คุกเข่าขอสาวเมษาแต่งงานและได้จัดงานวิวาห์เริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแถมยังหวานมากกว่าเดิมอีกด้วย อันดับที่ 6 ต้งทูพีและปรางกนรันเรียกได้ว่าเป็นรักแรกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าทั้งคู่นั้นเคยคบกันมาก่อนและเลิกลากันไป เพราะว่าด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกัน แถมหนุ่มโต้งก็ขอสาวปรางแต่งงานไปเรียบร้อยแล้ว อันดับที่ 5 แก้มกวินตาและหนุ่มรัชตะ เป็นอีกคู่ที่เห็นความหวานผ่านสื่อมาโดยตลอด แต่ว่าความรักก็มาถึงทางตัน และก็ได้เลิกลากันไป แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกัน แถมยังหวานมากขึ้น และได้เข้างานวิวาห์ไปเรียบร้อยแล้วล่ะจ้า อันดับที่ 4 ใบเตยสุธีวันและดีเจแมน กับคู่รักสุดหวานก็เคยมีข่าวเข้ากับความรักที่ไม่ลงตัวจนห่างหายกันไป แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทั้งคู่ก็กลับมาปรับจูนกัน จนทุกวันนี้ก็ได้สร้างครอบครัวแถมยังแฮปปี้กว่าเดิมจ้า อันดับที่ 3 ฟุกจีระและแอปเปิลสีเสงียน ในอดีตก็เคยออกมายอมรับตรงๆว่าได้เลิกลาและห่างหายกันไป เพราะว่าทัศนคติไม่ตรงกัน แต่หนุ่มฟลุกก็ยังคงเชื่อว่ายังไงก็อยากจะมีคนนี้ และก็ยังมีความหวังว่าจะได้กลับมาคืนดีกัน สุดท้ายแล้วความหวังนั้นก็เป็นจริง เพราะว่าทั้งคู่นั้นได้กลับมาคืนดีกัน แถมเพิ่มความหวานจนแต่งงานกันอีกด้วย อันดับที่2ซิริต้าเจนเซ่นและไฮโซกรณรงค์เดชกับคู่รักหวานแล้วหวานเล่าก็เป็นอีกคู่ที่เคยเลิกลากันไปนานกว่าหลายปีก่อนที่จะตัดสินใจกลับมารีเทิร์นรักแถมยังหวานกันมากขึ้นอีกด้วยสมกับคำโบราณที่ว่าคู่กันแล้วคงไม่แคล้วกันจนในที่สุดได้ใช้ชีวิตร่วมกันแถมยังมีแก้วตาดวงใจอย่างน้องกวินไปแล้วละจ้า อันดับที่ 1 ดิวอริสราและเซบาสเตียนลีกับว่าที่เจ้าสาวและคุณแม่ป้ายแดงแม้ว่าทั้งคู่จะเคยมีข่าวว่าเลิกกันแต่ไม่นานทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกันอีกครั้งจากนั้นก็ปล่อยความหวานอย่างต่อเนื่องจนหลายคนอิจฉาและในที่สุดก็ได้คุกเข่าขอแต่งงานและกำลังจะสร้างครอบครัวด้วยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว